แต่เมื่อเงยหน้ามองท้องฟ้ามองน่านฟ้าอ้าวคุณผู้ชมชาวบ้านเขาเห็นครับเขาเห็นกริพเพน
อ๋อ
บินนะ บินเหมือนบินซ้อมรบนี่คุณผู้ชม หมุนตัวโชว์ด้วยดูสิเขาถ่ายไว้ได้ แม่ นึกว่าโชว์ในวันเด็ก
อา
ที่เด็กๆจะได้ไปดูนะคุณผู้ชมฮะการบินโชว์ของเครื่องบินรบกริพเพนครับที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ฮะก็ถือว่าเห็นแล้วก็สบายใจว่า
ครับ
น่านฟ้าไทยยังมีกริพเพนและก็ยังมีกำลังที่มีแสนยานุภาพมีศักยภาพแบบนี้อยู่ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม กับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอครับเพราะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยอย่างคุกรุ่นและพร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ก็โพสต์คลิปหนึ่งไว้พร้อมกับข้อความว่าทัพฟ้ายืนหยัดเพื่อชาติไทยอธิปไตยของไทยจะไม่ให้ใครย่ำยีแสดงแสนยานุภาพและความเกรียงไกรของทัพฟ้าครับ ภารกิจบินซ้อมรบด้วยกระสุนจริงเพื่อทำลายพื้นที่เป้าหมายและภารกิจจริงที่เพิ่งแสดงแสนยานุภาพในการรบครั้งที่ผ่านมา คุณผู้ชม ดูคลิปนี้ด้วยกันจากกองทัพอากาศไทยครับ
Over our Thai skies. For the freedom and sovereignty over our Thai skies. Thailand's sovereignty will never be compromised.